สวัสดีแฟนเพจสมายชายแดนใต้อีกครั้งนะครับนี่ก็เป็น EP 2 นะครับเมื่อกี้เรา ไปไลฟ์สดให้ดูการแจก ของเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับเป็น ทานน้ำใจ สู้ภัยโควิดนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ในพื้นที่หมู่ 8 นะครับตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่ทางหน่วย นะครับได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับก็เป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคที่เป็นการ สละเงินเบี้ยเลี้ยงนะครับในส่วนของ เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงส่วนหนึ่งนะครับมาบริจาค แล้วก็รวบรวมกันซื้อของนะครับเป็นเงินของกำลังพลเองที่รวบรวมกันแล้วก็ซื้อของมาแจกกับชาวบ้านนะครับ ก็จะไม่ใช่เป็นของที่ มีปริมาณมากมายนะครับก็จะมีคละกันไปไม่ว่าจะเป็นข้าวสารขนมนะฮะแล้วก็เป็นแมสหน้ากากนะครับแจกให้กับ เด็กๆแล้วก็ชาวบ้านนะครับ นี่คุณยายก็มารับเป็นข้าวสารนะครับ ก็จะมีให้เลือกเลยนะครับแบบมาแบบไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นใครก็แค่เข้ามาหมู่บ้านนะครับชาวบ้านต้องการอะไรก็จะมีให้เลือกหยิบไปเลยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะขอเป็นข้าวสารนะครับเด็กๆก็จะขอเป็นขนมมาม่านะครับ กิจกรรมในครั้งนี้นะครับนอกเหนือจากจะเป็นการช่วยเหลือ เป็นการนำของมา ให้กับชาวบ้านแล้วก็ยังเป็นการสร้าง นิสัยในเรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันนะครับ เฝ้าระวังป้องกันในเรื่องโควิดในเรื่องของระยะห่างนี่ครับมีการมา ให้เรียนรู้
ตรงนี้
ไปที่ลงไม่ได้ไปเลยอันนี้มันมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวเราจะ
อ๋อร้อนเหรอ
มาดูบรรยากาศกันนะครับ
โอเคช่วยบอกพี่เขานิดนึงนะครับทั้งสองแถว นะครับห่างนะครับเน้นย้ำนะครับ
นะฮะก็มีระยะห่าง โอ้ นี่เราก็อยู่ที่ทำการเดี๋ยวเราจะคุยกับผู้ใหญ่บ้านหน่อย นะฮะ อยู่ที่ หมู่นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านโคกกอค่ะ
ชาวบ้านเยอะไหมฮะวันนี้ที่เข้ามารับ
ก็วันนี้เราได้โควต้าท่านผู้การแกทำของมามอบให้ชาวบ้านก็ทั้งหมดผู้ใหญ่75ท่าน
ฮะ
แล้วก็เด็ก45ค่ะ
อื แล้วพื้นที่เองตรงนี้เรามีการพบคนที่เป็นโควิดไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีคือเราจะเน้นตลอดว่าให้ป้องกันใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือล้างเจล
ไม่มี
ไม่ไปกระจุกกันอยู่เราจะเตือน
ก็มีการสร้างจิตสำนึกอยู่ให้เรื่อยๆ
บอก ใช่ค่ะจะเตือนอยู่ตลอดเพราะเรามีพี่น้องอสม.อะไรช่วยกันที่ว่า เน้น เตือนอยู่ตลอด
ในส่วนชาวบ้านเองตอนนี้ได้รับผลกระทบเยอะไหมครับหมู่เนี้ย
ได้รับผลกระทบเยอะไหมถ้าพูดตามส่วนแล้วตามที่ผู้ใหญ่ดูนะคะ ก็มันเกือบทุกคนค่ะเพราะว่าเขาออกไปทำงานไม่ได้ส่วนมากจะเป็นแม่ค้ารับจ้างอะไรแบบนี้ไปไม่ได้เลย
อืม อืม
ร้านก็ต้องปิดค่ะ
อืมการ
เพราะว่าขายซื้อขายข้าวกล่องต้องใส่กล่องแล้วนั่งไม่ได้เป็นสัญจรมันคนไม่จอด
อืม ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า
ก็ได้รับ หมดค่ะ
นะฮะแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจนะฮะใช่ไหมฮะ
เข้าใจค่ะบอกแล้วว่าไม่โวยวายไม่อะไรทั้งสิ้นคือเราอยู่ไปตามที่เราอยู่ได้ ตามรอยพ่อหลวงปลูกผักกินเองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เขาทำอยู่แล้ว
อื
เขาทำอยู่แล้วค่ะ
ม ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
สิ่งนี้ชาวบ้านที่นี่เขาต้องการส่วนใหญ่ว่าอยากจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง
ช่วย ความต้องการตรงนี้คือถ้าพูดตามส่วนแล้ว เขาไม่โวยวายอ่ะคือให้ก็ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ถึงกับว่าจะขาดแคลนยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
อืม
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อย่างแค่นั้น
ค่ะถึงวันนี้ท่านผู้การแกรวบรวมโดยการที่ว่า รวบรวมเงินเดือนพี่น้องทหารมาช่วยซื้อข้าวของแจกตรงนี้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เออรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเขามี
ซึ้งเลย
อ่าฮะ
ซึ้งโดยที่ว่าเขาสละเงินเดือนแล้วมาซื้อของแจกชาวบ้านที่ว่าตรงนี้ซึ้งถึงว่าจะเป็นข้าวสารนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรภูมิใจอย่างยิ่งแล้วก็ขอบคุณท่านผู้การหาญพลเพชรม่วงอย่างสูงเลย
อ๋อ
ในฐานะตัวแทนของลูกบ้านตรงนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
อ่ะอวยพรเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราได้รับการช่วยเหลือจาก พี่ๆน้องๆทหารพรานที่เขาสละเงินมาแล้ว
ค่ะ คือในฐานะผู้ใหญ่วลัยพรสมสุขผู้ใหญ่หมู่8นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้การ หาญพลเพชรม่วงแล้วก็พี่น้องทหารกรมทหารพราน43ที่ให้การ ช่วยเอ็นดูพี่น้องที่ว่าสละเงินเดือนแล้วมาซื้อข้าวสารและอาหารแห้งขนมแจกเด็กๆตรงนี้คือซึ้งอย่างยิ่งเลยเพราะว่าทุกคนพี่น้องทหารก็อยู่ร่วมกับผู้ใหญ่ทุกคืนอยู่แล้วเข้าเวรยามมั่งอะไรมั่งสารพัดช่วยทุกอย่างขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นความรู้สึกนะครับของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับที่หมู่8นะครับตำบลบ่อทองนะครับอำเภอหนองจิกปัตตานีก็ประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับว่าส่วนที่เอามาแจกวันนี้มันไม่ได้มีมากมายนะฮะแล้วก็ไม่ได้ว่าเยอะอะไรมากนะครับก็เป็นการ แสดงน้ำใจนะครับให้เห็นว่ายามตกทุกข์ได้ยากยามมีปัญหาเดือดร้อนนี่นะครับก็มีการมาช่วยเหลือกันอ๋อในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแมสนะครับเป็นแบบผ้า ในส่วนนี้ก็จะเป็นกำลังพลทำเองใช่ไหมอันนี้เป็นที่กำลังพลทำเองใช่ไหมฮะ
ก็ได้มาร่วมกิจกรรม นะครับในการลดการปันใจนะครับ
นะฮะก็ทำมาแจกเด็กๆนะฮะเป็นแมสแบบผ้า
สู้ นะครับสู้ภัยโควิด -19 นะครับในครั้งนี้นะครับ นะครับน้องๆนะครับน้องๆใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนหน้ากากนะครับมาก็ให้มาพบกับทางฝ่ายหมวดทหารพรานหญิงนะครับนะซึ่ง
นะฮะ
ได้เตรียมหน้ากากอนามัยไว้ให้นะครับ
โดยเฉพาะเด็กๆนี้นะครับดีใจ ได้ของ มาถามหน่อยมา เป็นไงบ้างได้อะไรเหรอเราได้อะไรเนี่ย
ได้ เจ
ฮะ
ลลี่ค่ะ
เจลลี่ชอบไหม
ชอบ
ชอบเหรอ กลัวโควิดไหมเนี่ย กลัวไหมแล้วเราป้องกันยังไงบ้างเรารู้เรื่องไหมเราเป็นเด็กเรารู้เรื่องไหม รู้วิธีป้องกันไหม
ขยันล้างมือ
ขยันล้างมือ
และก็ใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากากอนามัยเก่งมากเก่งมากโอเค กินให้อร่อยนะ ครับก็เป็นในส่วนของ ผู้ที่มารับ รู้สึกว่าของส่วนใหญ่ฮะจะเน้นให้เด็กๆก็เป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนของกลุ่มเด็กๆเองเนี่ยส่วนใหญ่ ที่พ่อแม่อาจจะต้องไม่ได้ทำงานนะฮะก็ช่วยลดภาระก็อาจจะเป็นการมาช่วยเหลือในส่วนของเด็กๆและเยาวชนตรงนี้นะฮะเอาขนมมาแจกกัน
รปกรที่อยู่ด้านหลังนะครับช่วยจัดน้องที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับให้ห่างไว้นะครับ
เดี๋ยวเราถามกำลังพลบ้างดีกว่า
ยิ่งดี นะครับ ก็เรียนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
เดี๋ยวเราจะถามในส่วนของกำลังพลบ้างดีกว่า
ของอุปโภคบริโภคมาวันนี้
นี่ก็คือน้องเดย์วันนี้เรามาร่วมอยู่กับเขาด้วยเรา เสียสละเบี้ยเลี้ยงด้วยใช่ไหม
คนละเล็กคนละน้อย
เป็นไงบ้างรู้สึกที่ได้ทำอย่างเงี้ย
รู้สึกภาคภูมิใจในการที่ว่าได้ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะถึงเป็นเงินเล็กๆน้อยๆก็ บริจาคด้วยใจค่ะเพื่อช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่แหม่มแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับ
ไวรัสโควิด -19 นี้
นะครับ
วันนี้อะไรบ้างที่มาแจกกันเนี่ยเยอะแยะเลยเห็น
ของเด็กและผู้ใหญ่ก็มีมาม่า มีเจลลี่แล้วก็มีปีโป้มีข้าวสาร M150
วันนี้เราแจกไปกี่หมู่กี่ตำบล ตรงนี้100 กว่าครัวเรือนก็รู้ก็ร้อยกว่าคนใช่ไหมฮะก็สองตำบลในพื้นที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพแล้วก็นี้ก็เป็นตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกใช่ไหม อ่ะฝากถึง แฟนเพจที่ดูหน่อยอ่ะเรื่องโควิดรณรงค์โควิดหรือว่าฝากเตือนเพื่อนๆยังไงบ้าง
ก็ให้อันดับแรกก็ให้รักษาระยะห่างค่ะ
ไปห่าง
ก็มันล้างมือบ่อยๆค่ะ
กลับบ้านได้เลยนะครับ
นะฮะ
กลับบ้านได้เลยครับ
ประมาณนี้นะครับก็นะครับนี่ก็น้องเดย์นะขอบคุณนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศแป๊บเดียวเราไปแต่ละจุดนี้ครับจะไม่นานนะครับไปจุดละประมาณ20 นาที30 นาทีแป๊บเดียวของก็หมดแล้วครับแต่ก็ได้กันทั่วถึงแต่ก็ได้คนละไม่มากนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ ขนมนมเนยนะครับของเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้กันเยอะนะฮะแต่เน้นเป็นของให้กับเด็กๆเยอะมากนะครับ นี่คือพี่เก๋นะครับผู้การหานพลสอนเด็กล้างมือ
เอาหมุน สุดท้ายทำอะไรครับที่ไหนข้อมือ เอ๊ะ อ้าวเยี่ยมมาก เอาเปลี่ยนแมสเปลี่ยนแมสเอาเปลี่ยนแมส เอาใส่แมสดีกว่าเอา เอา ต้องใส่ตลอดนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
น่ารักจังเลย
โอเคน้องเงียบ
เดี๋ยวเราจะไปถามทางผู้การหานพลนิดหน่อยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราคุยกับน้องแป๊บนึง
ได้ครับผม
ขอแม่อันนึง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  ขอแม่อันนึงขอแม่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 
ส่วนใหญ่ก็เป็นการสอนให้รู้จักวิธีการล้างมือใช่ไหมฮะ
ใช่เอามาล้างมือก่อนล้างมือก่อน มาเอา
อ่ะ
นี่ลูกเอาละแบมือลูก นี่ดูลูกดูอย่างนี้ดูอย่างนี้อย่างนี้ สุดหล่อครับสุดหล่อ สุดหล่อ นี่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก่อนนี่ก่อนอ้าวอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ อีกข้างหนึ่งอ้าว อย่างนี้อย่างนี้
สอนเด็กล้างมือ
กำมือกำมือกำมือลูกกำมือ กำมือข้างหนึ่งกำมือข้างหนึ่ง อีกข้างนึงด้วยอย่างนี้อ้าว แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หัวมืออย่างนี้ อย่างนี้
<laughs>
ข้อมือข้อมือข้อมือ
นะครับก็เป็นสีสันสนุกสนานนะครับสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ้าวเอา เดี๋ยวแมสเปลี่ยนแมสใหม่เอา ดำหมดแล้วเอาลูกเอานี่นะ อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน ชื่อน้องอะไรครับ ไม่รู้เรื่องครับ
<laughs>
อ้าวเอามาเอา ไลค์หน่อยกดไลค์ อย่างนี้เหรอ โอเคเอาได้ครับโอเคครับ
ที่ยังไงนี่เรากิจกรรมมันคือสอนลักษณะอะไรนะ7 อย่าง 7 ท่าอะไรที่พี่ว่าไงตอนแรก
ใช่ ล้างมือ7ขั้นตอนก็ให้น้องเขารู้
อืม
เดี๋ยวเขายังไม่รู้นะเดี๋ยวเขาทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะให้รู้เป็นสถาบันมันต้องมี7ขั้นตอน
เดี๋ยวผมถามก่อนว่าผู้การบอกเขาว่าให้ทำใช่ไหมครับอ่ะสาธิตหน่อย7
แมท
ขั้นตอนยังไงบ้างครับ
1
<laughs> นะฮะ
2 3 4 5
6
เจ็ด
7 6หายครับพี่6หาย
ควบกัน
อ๋อคู่กันนะครับ
นี่
ก็พูดถึงว่าของก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นการรณรงค์แฝงไปด้วยมารณรงค์ด้วย
ไม่เยอะอะไรง่ายๆเอาเดี๋ยวไปมา เอาเจ็ดขั้นตอนมาทุกวันนี้อย่างนี้ก่อนแบบเอาใส่เบาใส่เบาไว้ใส่เบาไว้ เดี๋ยวไปก่อนเอา
นะฮะ
เดี๋ยวไปก่อน
สอนเด็กให้รู้วิธีการล้างมือ 7ขั้นตอนเป็นวิธีที่มาตรฐานแล้วก็
ฝากพี่ เข้าไป เอาฉีด นะ
ทางการแพทย์เขาแนะนำก็มาฝึกให้กับกำลังพลส่วนหนึ่งนะครับให้รู้วิธีการล้างมือ 7ขั้นตอนนะฮะ
หนึ่ง สอง จับมือสาม ครั้งหนึ่ง สี่นี่ ห้า หก เจ็ดข้อมือ
น่ารักมากเว้ยสวยใช่ครับพี่เก๋ใช่ไหมฮะ
เยี่ยมมากเอาแมสมา ขอแมสหน่อย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแมสให้ขอแมสหน่อย คือแมสเด็กเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีใครทำ
เพราะว่า
เพราะว่าไม่มีขาย
อ๋อส่วนใหญ่ก็เป็น ไซส์มาตรฐานผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่เรา ให้สามผู้หญิงเราเย็บเองเอาแมสเปลี่ยนแมสลูกนะ
อ๋อเย็บเอง คือเป็นขนาดมันก็จะเป็นไซส์เล็กนะฮะ
นี่ครับนี่เย็บเองต่างหากเอาลูกเอาแจกเก่าแจกเก่า อย่างนี้นะครับเอา สวยเลยลูกเอาพับใส่ถุงพับใส่ถุงไว้
ก็แจกแมสใหม่
โอเคครับไปลูกไปรับของไป
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับสนุกสนาน ยังไงก็ยังมีเรื่องของการเน้นในเรื่องของการปฏิบัติก็คือเว้นระยะห่างนะฮะ
มีไหมใครไม่มีแมสไหม ไปช่วยแจกแมสให้เด็กมา
ก็ยัง ไม่ให้เป็นการ
เอาแมสมา
ทำกิจกรรมที่เป็นการรวมของชาวบ้านนะฮะแต่ว่า เป็นการมาร่วมกิจกรรมที่อยู่ภายใต้การ มาตรการการป้องกันนะครับเรื่องระยะห่างเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความสะอาดนะครับอนามัยพวกนี้ครับ
แมสยังใครได้แมสยัง สุดรอ นี่คนนี้นี่
แป๊บเดียวเห็นไหมครับเนี่ยผมมาแจกตรงนี้ได้ประมาณสัก
ล้างมือล้างมือล้างมือด้วยล้างมือ เจลล้างมือด้วย
ไม่ถึง
เจลล้างมือเจลล้างมือ
20 นาทีนะครับ ของ พอสำหรับคนประมาณ
มาสุดรอ มีหน้ากากไหมลูก
150 คนนะครับก็หมดเกลี้ยงไปในพริบตา
ได้มีไหม เอาเจลล้างมือก่อน
นะฮะ
ลูกใครเอ่ยลูกใครเอ่ย เราจะใส่ห่างเอาล้างมือล้างมือล้างมือแบมือก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะทำให้ถูกต้องนี่เอาใหม่เอานะ
คือมาแจกบางคนก็ยังไม่รู้นะครับนี่ผู้การแกก็เลยเดิน
อีกอย่างนี้ก็ลูกนี้หนึ่งนับหนึ่งอย่างนี้กางมือออก
เยี่ยมเดินดู
หนึ่ง สอง สาม สองข้าง สี่ ห้าเหรอ หก
<laughs> อะไรอ้อย
เจ็ดข้อมือ ครบนะครับแล้วใส่มาทุกครั้งนะ
ละมุนมากนะฮะนานๆทีจะได้เห็นใช่ไหม
เล็กไปไหม เนี่ยให้ไปเลยนะใส่ทุกครั้งนะครับห้ามปล่อยนะ อ้าว ห้ามปล่อยนะครับ สบายไหม อ้าวชื่อน้องอะไรนะ
ใช่ครับน่ารักมากครับผู้การวันนี้สอนล้างมือนะครับสอนเด็กๆคือมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับแต่ว่าบางทีเราอาจจะชะล่าใจแล้วก็ไม่ได้
กดไลค์ครับ เยี่ยมมาก มาสุดรอมาสุดสวยมา คนสวยคนสวยตัวเล็กคนเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก มาเปลี่ยนแมสเปลี่ยนแมส
ให้ความสำคัญตรงนี้มากนะครับ
เอามาแม่น้องทั้งสามคนทั้งสามคนมา บอกเชื่อเด็กมาล้างมือกันมา เอาลูกมาลูกมาใครยังไม่รับแมสมาเลยมา ลูกมาผู้ชายมา
นี่นะครับของหน่วยนี้เขาใช้แบบดีมากเป็นหมวกกันน็อกเลย
อ้าว ห่างห่างก่อนเลยจะห่างก่อน ห่างห่างห่างอีกห่างอีก เดี๋ยวจะล้างมือนะลูกนะ7
<laughs>
ขั้นตอนนะล้างมือเอาแบมือครับแบมือ ปิดแมสใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
ผมว่านะจังหวะนี้ถ้าเราใส่เพลงไปด้วยแล้วก็ภาพพวกเรากำลังล้างมือนี่ครับน่าจะ
เปิดดีได้ครับดีครับเอา
สนุกมากเลยนะครับ
ให้น้องด้วยเอา
นะฮะสอนการล้างมือนะครับ
มา อันแรกทำงานอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน นับอย่างนี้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 แกแบมือแบมือหนึ่ง นับหนึ่ง สอง จับมือนะสาม สองข้าง จากนี้ สี่ หก
เฮ้ยห้าไปไหนอะ
ควบกัน เจ็ดข้อมือ
<laughs> นับ
อ้าวรอเอาแม่อันใหญ่หน่อย อันใหญ่ไหม
ก็แจก
อ้าวมาเอาเปลี่ยนมาลูก
ก็ อันนี้ครับก็กำลังพลก็ทำเองแต่ว่าเน้นเป็นให้ไซส์เด็กเพราะว่าเมื่อกี้ที่ทางผู้การเกบอกก็คือส่วนใหญ่จะมีแจกแต่ว่าเป็นไซส์มาตรฐานของผู้ใหญ่นะครับ
ใช้แมสนี่นะเดี๋ยวใช้หลายอันนะ อ้าวเอาเก็บไว้ใส่ถุงไว้ลูกมาเอา
ตรงนี้ก็เลยให้กำลังพล ทหารพรานหญิงใช่ไหม นะฮะก็เลยตัดเย็บออกแบบตัดเย็บกันเอง
หางหญิงครับเย็บเองเอาลูกเอาใส่ซะ เอา
กดไลค์มาแบบจำนวนเมื่อกี้แทบจะระเบิดเลยนะครับ
มา นี่มา ไม้ขอดอยู่ไม้ขอดยังใส่เลยไหม
<laughs> ไหนดูดิ
มาล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมืออันหนึ่ง
นี่คือมัสคอตของไอ้
ดีๆทาไปดีๆมันจ้า
เกลือ
เอา
ไอ้นี่มันเป็น หมวกกันน็อกไม่ใช่เหรอครับ
ล้างมือแบบแรกลูกอย่างนี้
อันนี้เรามาดัดแปลงนะคะ ก็คือว่า
ฮะ
อย่างนี้ถู
ให้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นนะคะ
ไม่ใช่ลูก แบบครับถู
ค่ะ ปกติแล้วจะเป็น face shield แบบที่เจ้าหน้าที่เขาใช้เมื่อก่อนเราจะผลิตเอง
นับหนึ่ง หนึ่ง
แล้วก็ทีนี้การใช้งานมันบ่อยขึ้นค่ะ
ต่อไป คว่ำมือสอง
ก็เลยใช้ตัวนี้จะทนกว่านะคะ
นะ ต่อไป
ทั้งกัน
กลับอย่างนี้สาม
ลูกมะพร้าวหล่นใส่หัวได้
ใช่ค่ะ เพราะเรายืนใต้โคนมะพร้าวถูกต้องค่ะกันน็อกเรียบร้อยค่ะจะเห็นได้ที่ด่านนะคะ
ต่อไปก็ จับอย่างนี้ สี่ ห้าเหรอ ก็
ด่านเกาะหม้อแกงของเรานะคะ แล้วก็ด่านโคกโพค่ะ
หก
คุยให้ฟังเรื่องแมสหน่อยสิ
ในส่วนนี้
แล้วก็เจ็ดก็ข้อมือเอา
อ๋อสำหรับ
เห็นว่ากำลังพลทำเองเหรอ
แม่มาอันนึงมา
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแมสนะคะสำหรับเด็กนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยในหน่วยงานต่างๆ
เห็นไหมคนที่ยังใส่เอาแม่ยังไหมเอาอันนี้ไหม
ก็จะทำเป็นของผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะ
เอา
แล้วก็ทีนี้เราท่านผู้การเนี่ยเล็งเห็นว่า
เดี๋ยวเขายังใส่เลยไหมคนนี้ยังใส่เลยขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ในส่วนของเด็กเนี่ยยังขาดแคลนแมสอยู่นะคะก็เลยจัดทำให้ทหารพรานหญิงค่ะจัดทำแมสสำหรับเด็กให้ก็จะมี2 ไซส์ด้วยกันนะคะก็คือ
ใส่แม่เอาลูกมาเอาถอดมา มีอันเดียวครับต้องใส่ทุกครั้งนะ
ไซส์ตั้งแต่ 3 ขวบถึง 7 ขวบ แล้วก็ 7 ขวบถึง 12 ขวบนะคะ ก็คือจะทำให้น้อง
เอา
อันนี้ก็จะอยู่ไซส์กลางๆนะคะ
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
ก็จะวัดจากขนาดน้องร้อยก็ผ้านี่ก็จะใช้ผ้าเนื้อดีหน่อยนะคะ
กลับไปบ้านเอา ถือไว้
ก็จะเป็น ในส่วนของผ้าคัตตอนนะคะ
นี่ใส่แบบนี้นะครับทุกวันนะครับ
เชื้อดีก็จะ2 ชั้นด้วยกันค่ะ
อ้าวสบายไหม
ทำไม่เยอะยังถึงวันนี้เนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ถ้าสำหรับรวมทั้งของผู้ใหญ่ด้วยก็ 2,600
ไป บ๊ายบาย ครบยังเด็กๆสบาย
2,600 ก็เศษหน่อยๆค่ะ
ก็ไม่พอใช่ไหม
ก็ไม่พอค่ะ
โอเคนะ
เพราะเราเน้นส่วนใหญ่เราจะแจกให้กำลังพลได้ใช้ก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ตอนนี้เราก็เน้นเด็กค่ะ
โอเคก็ขอบคุณนะครับพี่เกลือ
โอเค
นะฮะสุดทหารพรานหญิงทำได้ทุกอย่างนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ถามอย่างเดียวนะฮะจะถามอย่างเดียวสำหรับมัดคอร์ดใส่แมสแล้วก็เห็นโอเคมีการป้องกันเฝ้าระวังอย่างดี
แม้
นะครับ
ของไม่ปิดจมูกอ่ะ แม้แต่ มัดขอดเราต้องใส่
ใส่นะครับ
ครับเพราะว่าเราป้องกันทุกคนฮะใครไม่ใส่ถือว่าผิดระเบียบนะ
ฮะ ฮะ
เนี่ยไม่ปิดปาก ต้องทำใหม่
ปิดปากนะครับนี่ก็เป็นมัสคอตของกรมทหารพรานที่3มีคำถามเดียวครับท่านผู้การครับจะถาม มัสคอตนะครับ
อยู่นี่ยิงหน่อย
ร้อนไหม
ร้อนไหม ร้อนไหม
ร้อนไหม โอ้โหไม่ร้อนไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดนะครับ
เต้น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  นี่
นี่ก็เป็นมัสคอตนะครับมาสร้างสีสันสนุกสนาน
เอาล้างก่อนล้างมือ
มัสคอตล้างมือ
หนึ่งหนึ่ง สอง ใส่บันขอบเลย
<laughs>
สาม แบบนี้กำมือ มึงไม่เป็นหาเลย <coughs> เอ้าขอโทษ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 
ลืมแล้วครับว่าไม้ติดอยู่ที่ตัวแล้วครับผู้การ
สี่ อ้าวลืมไปไหมขอลืมเลยไหม ลืมเฟซชิล
ค่ะ face shield ค่ะ
น้ำเฟซชิลพิเศษ
อ๋อทำให้ชิวเพิ่มผู้การนี่ก็คือเอาอย่างเงี้ยลงไปสร้างสีสันให้กับ
เดี๋ยวลอง ครับคือเขาก็ประกันตัวเองด้วยใช่ไหม
พื้นที่ ฮะ ฮะ
เขาต้องมีแมส ทุกคนเราบังคับแมสทุกคนเดี๋ยวจะมีเชฟฟิลด้วย มี face shield ด้วยนะฮะ
โอ้คงจะใช้พลาสติกใหญ่มาก
อันนี้ของทางพระหญิงทางพระหญิงใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
ต้องเคยใช้พลาสติกเยอะมากนะครับ
ทางพระหญิงนะเอาเนี่ยมาจะมาแจ้งนำ
นะครับก็ เป็นการให้กำลังใจเป็นการทำหน้าที่นะฮะ
นี่คือการป้องกันของทหารพรานหญิงฮะ เราจะให้ใส่
มีโชว์นะ43เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอะไรจี๊ดๆนะครับ
อ๋อให้โชว์หมวก
จะให้ดูอะไร อ๋อ
กันน็อก เกิด เป็นเฟซชิลในตัว
ยังไงบ้างครับท่านผู้การ
คือปกติเขาชอบน็อกเลยต้องกันน็อกไว้ก่อน
ฮะ มีท่าเต้นไหมลงมาพื้นที่เนี่ยมีสร้างความสนุกสนานไหม
เราฟ้าเอาเต้น
ถ้าเฟชชิล เอาร้องด้วยร้องด้วย
มานำคนหนึ่งมา
ร้องไงวะ
ไม่ติดไม่
อ๋อติดไม
โอเค
อะไรก็ได้ได้เครื่องอ่านเต้นตาม
ค์ร้องเพลงอะไรคะ
ไม่อะไรร้องเพลงประกอบ
ใครอ่ะ โอ้ตัวเลยแหวนมา
อ้าวเลิกคุยทั้งอำเภอ
แหวนมาเนี่ยหันหน้าทำกันนี่เอ้า
ล้างมือร้องไม่เป็น
สนุกสนาน
เต้นตามแหวนนะเอา
อ้าว เลิกคุยทั้งอำเภอไหมคะพี่แหวน
ก็ลงมาแล้วก็
ร้องเป็นไหมคะพี่แหวนร้องเป็นไหม ร้องไม่เป็น
เรียบร้อยฮะ
เลิกคุยทั้งอำเภอล้างมือเหรอ
พอไหมพอนะ ครับดีครับดีครับ
อ้าวล้างมือท่าล้างมือนะคะไปใส่เพลงเอาเองได้ไหมคะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของ แล้ว ผู้ใหญ่
ท่าที่หนึ่งค่ะ ต่อไปท่าที่สองค่ะพี่แหวนท่าที่สองนะคะที่ถูกต้องนะคะ
ผมไม่ได้เก็บ เขาเป่าเอง
ท่าที่สองค่ะ ต่อไปค่ะท่าที่สามประกบมือค่ะประกบมือนะคะซอกนิ้วนะคะ
ไม่ได้เก็บ เขาสมัครใจกันมาเอง เขามาบอกผม
ต่อไปค่ะท่าที่สี่ค่ะ
แล้ว
สี่ค่ะ
ผู้ใหญ่ข้างบ้านเรา
เอาห้าค่ะห้า
น้อยใจไปเนี่ย ผู้ใหญ่ข้างวัดเนี่ย
ห้า
เดี๋ยวเขาน้อยใจแก
ห้านะคะหกค่ะหกหกค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวไปคราวหน้า
หกนะคะ
เราต้องแบ่งปันกันน้อยก็ได้ประมาณ 30,000 กว่าบาทฮะคนละ5
หกนะคะ ต่อไปเจ็ดค่ะ
บาท 10 บาท
ข้อมือนะคะ
คนละ100 200แล้วแต่เขาครับ
เรียบร้อยตบมือะ
ครับ
นี่ก็เป็นค่าพื้นฐาน
ของครบนะชาวบ้านไม่ว่านะ
ค่ะ7ขั้นตอนในการล้างมือค่ะ
ขั้นตอน
ครับ
ค่ะ
ทำไม่ยากนะ
คือเนี้ย
ทำไม่ยากค่ะให้ทำบ่อยๆนะคะทุกคนค่ะสำคัญมากนะคะ
ที่เนี้ยชบกรที่เนี้ย มันจะเป็นของ 106
ค่ะสำหรับ7ขั้นตอนนี้นะคะเพราะว่าถามว่าทำไมต้อง7ขั้นตอนเพราะว่าเรื่องของสุขอนามัยเนี่ยค่ะการล้างมือเนี่ยถ้า7ขั้นตอนได้ทั้ง7ขั้นตอนนี้ก็จะทุกซอกทุกมุมของมือเลยค่ะ
ครับใช่ครับ วันนี้เราไม่เป็นทางการไม่มีมอบเลยก็คือ
เรียบร้อยค่ะ
ซื้อของมาแจกเขาก็
นะครับเรียบร้อยขอบคุณ
ขอบคุณ
สบายใจ
พี่เกลืออีกรอบนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
พี่เกลือเหนื่อยจังนะวันนี้นะ
อ๋อ นี่ช่องเจ็ดนี่ช่องเจ็ดเนี่ย
ไม่ <laughs> เป็นไรใช่ไหม
นี่ช่องเจ็ด
นะครับ
นี่
ดีใจมากเลย
แฟนคลับถามหาจะมาน้ำท่วมที่ดารามาแล้วอะ
อ๋อครับ
ช่องเจ็ดมาเนี่ยนี่
ท่านผู้การให้หมู่8ตั้ง100 ชุด
100 ชุดพอไหมครับพอไหมฮะ
ไม่ ใช่ผมนี่ สิงเกอร์ช่องเจ็ดคนนี้
พอไหมฮะ
วันนั้นถามว่าพอไหมไม่พอแต่ว่าผู้ใหญ่ก็คัดมา100
ไม่พอ
ชุด เขาบอกว่าทำไมปีนี้ท่านผู้การหารควรไม่ขอของช่องเจ็ดมาให้
อ๋อเหรอ
ผมขอผ่านคนนี้
ให้ท่านผู้การมาก่อนเดี๋ยวผู้ใหญ่แหม่มจะพูด
นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการลงพื้นที่ของหน่วย
จำได้แล้ว2 ปี 2 ปี
เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 นะครับได้ มีการเสียสละนะครับเงินเบี้ยเลี้ยงนะครับส่วนตัวของกำลังพลเองนะครับรวบรวมมาซื้อสิ่งของแจกให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโคกโพแล้วก็อำเภอหนองจิกนะครับก็ไม่ได้ว่าจำนวนมากแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงน้ำใจในการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามอาจจะไม่ได้ตอบคำถามมากเพราะว่ามันอยู่ตรงที่แจ้งมองจอไม่ค่อยเห็นแต่ว่าอยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าช่วงประมาณบ่าย 3นะครับจะมีการไปไลฟ์สดนะฮะในส่วนของโรงพยาบาลสนามนะครับนัดกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีไว้นะครับหลายคนที่เป็นห่วงในเรื่องของ ผู้เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียนะฮะว่ามี ผู้ที่เข้ามาแล้วกักตัวจำนวนเท่าไหร่นะครับก็เมื่อวานคร่าวๆนะครับดูจากข้อมูลก็คือมีผู้ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่6คนนะครับจากที่เข้ามานะฮะก็วันนี้เราจะเข้าไปดูรายละเอียดแบบลึกๆนะฮะโดยผู้ว่าท่านจะพาลงพื้นที่เองนะฮะไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปอัปเดตล่าสุดของข้อมูลของผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามช่วงประมาณบ่าย 3ด้วยนะครับขอบคุณครับ